สวัสดีครับ สุดยอดรถในตำนานครับ มอไซค์หลักรถเก๋งครับผมที่เด็ดที่นี่ครับ ตอนนี้อยู่แถว มันก็เหลืองครับ รถเสียเอามอไซค์ลากครับผม ก็ได้อีหลีครับ เสื้อผมนี่ครับ นี่ครับผมมีคนครับครับ นี่ นี่เห็นบ่ผมพ่วงว่าไล่ นี่ครับย้อนสอนครับย้อนสอนเอาเขาอู มอไซค์รับประกันครับมอไซค์รับประกัน ไปลูกพี่ไป พูดแล้วครับพูดแล้วเอาเนี้ยเอาเนี้ยเริ่มรถผมดิ <laughs> ที่เด็ดครับที่เด็ด ว่า <laughs> ไปเลยครับ ผมโซเฟอร์ครับแท่นครับมื้อนี้ มอไซค์ครับ ดีดีดีเบิ่งเคลียร์เบิ่ง แจ๋ว ครับก้าวมีฮอดอูเหรอครับผม ไอ้ยี่มีเข้าลูกพี่ผม